หนูค่อยไปอ่านเอา ค่ะทานกล่องแรกแล้วก็ตอนแรกมันขับเยอะเลยเนาะ
ขับเยอะมาก มันจะเป็นเหมือนน้ำคาวปลาออกมา แล้วมันจะแบบไหลออกมาเหมือนเราฉี่อ่ะ เหมือนเราฉี่มันก็จะไหลไหลไหลออกมา
อืม เป็นใสมาเลย
มันจะเป็นใสๆแล้วมันก็จะมีกลิ่นออกมา มันก็จะแล้วแล้วพอสักพักพอพอจากน้ำคาวปลามันออกแล้ว ทีนี้มันก็จะเหมือนกับว่ามันบีบรัดมดลูกเรา ทีนี้มันก็จะขับพวกไอ้ที่มันเกาะผังผืดเกาะผนังเราอะออกมา มันเป็นเขียวๆริมๆออกมาเงี้ย
อืม ใช่ตอนแรกหนูทานไปแล้วก็เมนมาใช่ไหมพอวันที่สามอ่ะก้อนใหญ่กว่าหัวแม่มืออะออกมาเป็นก้อนเลยอ่ะถ้าเกิดมันไม่ออกมานะมันก็แย่นะอยู่ข้างใน
อืม ใช่ แล้วตอนนั้นเมนหนูมันไม่มานะ มันบางทีสองเดือนหรือสามเดือนนี่มันจะมา แล้วมามันก็จะเป็นเหมือนมะขามเปียกอะแค่ติดกางเกงแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เออมันเริ่มจะมีสีออกเป็นแดงๆมั่งแหละ เริ่มจะได้ใส่ผ้าอนามัยกับเขามั่งแล้วแต่ก่อนหนูไม่เคยได้ใส่ผ้าอนามัยนะประมาณสี่ปีแล้วหนูไม่เคยใส่เลยนะ
<laughs> อ๋อค่ะ
มันแค่พอติดกางเกงในเฉยๆ แล้วก็นี่แหละหนูก็มาทานเนี่ย เออ มันเริ่มมีสีมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วทีนี้ช่วงข้างในเราเนี่ย มันคล้ายๆว่ามันจะเปลี่ยนสีเลยนะจากที่เราค้ำเนี่ย
อืม อืม
มันค้ำมันอะไรเนี่ยมันจะใส
ใสขึ้นใช่หนูก็ทานแล้วใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดคือตอนแรกล้างจานใช่ไหมแล้วก็มือเราขาวขึ้นเราก็รู้สึกแปลกใจไงอุ้ยทำไมมือเราขาวขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่เนี่ยดูก็ได้เลยผิวพรรณเขาวันนี้ก็ยังบอกว่านี่ถ้าไม่แพงที่จะกินกับแกนะเนี่ยแกอย่าไปคิดว่ามันแพงไม่แพง
อืม
แกต้องคิดว่าเออเนี่ยมันรักษาแกนะมันดีนะแกก็กินไปใช่
สุขภาพมาก่อน
แต่ว่ากินไปเถอะ ลองกินดูถ้าถ้ากล่องกล่องนึงอ่ะตอนแรกถ้าคนที่เขาสั่งมาเนี่ยเขาเขาก็เป็นเยอะเหมือนกันบอกว่าที่กล่องแรกที่ต้องทานสองเม็ดนะ และที่ต้องทานต่อเนื่องกันก่อนอะไรว่านี้พอสักพักที่ค่อยลดปริมาณลงมา
อืม
ตอนนี้หนูก็ทานแค่วันละเม็ด
อืม
แต่ก่อนหนูก็ทานวันละสองเม็ด
อืม
ทีนี้มันค่อยยังชั่วแล้วดีแล้วค่อยๆว่าดีเลยแหละใช้คำว่าดีเลยแหละ ก็เลย ทานวันละเม็ด
อืม
แล้วก็บางทีก็เว้นว่างก็ได้เนี่ย แต่ว่าหนูว่าดีอ่ะ
ค่ะโอเค
เนี่ยเข้าในกล่องที่ห้านั่นหนูก็ว่าเออจะกินไปเรื่อยๆแฟนบอกกินไปเถอะ
อืมใช่สุขภาพมาก่อน
ไม่ไม่ถึงกับใช่มันไม่ถึงกับว่าเราจะต้องมาเนาะรักษาแพงกว่านี้อีก
ใช่ คือหนูทานเนี่ยหน้าท้องเหมือนตอนยังไม่มีลูกนะเนี่ยดูเพราะคนมีลูกมันไม่ใช่หน้าท้องอย่างเงี้ยเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยแล้วก็หนูใช้สบู่ด้วยแล้วก็กินด้วยไม่รู้ว่าตัวไหนได้ผลทาแล้วหน้าท้องลายก็หายอีกหนูก็ตกใจ <laughs> ผิวเราดีขึ้น
เพราะว่ามันจะรู้สึกมันจะรู้สึกเจ็บเจ็บช่วงปีกมดลูกสองปีกนะเหมือนคล้ายๆกับว่ามันบีบเข้าอ่ะ
อืม
หน้าท้องเรามันจะเป็นมันจะยานออกนะนี่มันจะบีบเข้าตอนแรกจะปวดนะ
อืม
ว่าเอ๊ะมันปวดอ่ะเราก็เลยโทรไปถามเขาเขาบอกว่ามันเหมือนกับมันทำปฏิกิริยามันทำให้มดลูกเราหดตัวลง ตอนนี้หน้าเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่ก็กลับมาใส่เต็มเก็บมาใส่หมดเลยตอนนี้
เดี๋ยวช่วยสินค้าได้ไหมว่าที่ได้ทานก็ติดโชว์หน่อย
เนี่ย วันนี้ ทานแล้วดีเนี่ย ทานไปเหอะไม่ถึงกับแพงหรอก
อืม
นะ สุขภาพเราอะถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยแพงยิ่งกว่านี้อีก
อืม
นะ เนี่ยมันไม่ถึงกับว่าจะต้องถึงกับจนหรอก
โอเค
กินไปเถอะ